ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งเช่นเดียวกันโดยทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะก็ออกมาชี้แจงกรณีที่ญาติผู้ป่วยนั้นบุกไปทำร้ายแพทย์แล้วก็พยาบาลนะคะพร้อมกับบอกด้วยค่ะว่าจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
ครับ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่วิดีโอคลิปนะคะญาติผู้ป่วยซึ่งบาดเจ็บทางสมองบุกแทงแพทย์และก็พยาบาลโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะเนื่องจากไม่พอใจที่ต้องรอเป็นเวลานานจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความปลอดภัยในโรงพยาบาลนะคะรวมถึงการใช้ความรุนแรงของญาติผู้ป่วยโดยนายแพทย์อดิเกียรติเอี่ยมวรนิรันดร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาหลังทางโรงพยาบาลนั้นได้แจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วนะคะส่วนผู้ก่อเหตุก็ได้ประกันตัวไปด้วยวงเงิน 80,000 บาทอย่างไรก็ตามค่ะทางโรงพยาบาลนั้นได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ
เรื่องนี้เราดูแล ครบทั้งว่าเฮ้ยต้องไปหาสาเหตุ อยู่ดีๆ เขาจะมาทำร้ายเรา ได้อย่างไรนะก็อันนี้ไม่ใช่ว่าจะไปดูแต่เรื่องคดีอย่างเดียวครับเราก็ได้คุยกันในส่วนทั้งหมดนะครับ ว่าส่วนไหนที่เราต้องปรับปรุงบ้างในเรื่องการบริการ